วันพฤหัสจ้ะวันนี้อ่ะมาดู พฤหัสไพ่ติดกัน โอเค พฤหัสดวงรายวันกับเช้าวันใหม่กับหมอดาวเรือง
บอลยาวของ UAE ครับ
โอ้โห วันนี้วันพฤหัสระวังเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินมีรายจ่ายเข้ามา
เติมขึ้นมาแต่ว่าเป็น
นะคะเกี่ยวกับตัวบ้าน เกี่ยวกับคนใกล้ตัวนะคะ หรือจะได้ข่าวที่มันตกอกตกใจได้ข่าวที่มันไม่สบายใจ แต่อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมนะคะ อาจจะมีคน ใกล้ตัวมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วยนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของการงานให้ระวังอารมณ์ ระวังแรงปะทะ ระวังจะได้ปะทะกับคนใกล้ตัวหรือ ผู้บริหารหรือลูกค้าลูกขายที่เราดีลงานด้วย ระวังระมัดระวังอารมณ์นะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของความรักระวังทะเลาะกับคนรักหรือคู่ครองด้วย หรือจะคนรักเจ็บป่วยไม่สบาย การทำงานอยู่จุดเสี่ยงให้ระมัดระวังอุบัติเหตุระหว่างทำงาน นะคะ โอเค วันนี้ ต้อง มีสติไม่ใจร้อนไม่วู่วาม ตั้งสติเวลาเจอปัญหาใดๆ จะมีเรื่องให้คุณตกอกตกใจ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นไปแล้วจะได้ข่าวไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นนะคะ แต่เจ้าของดวงชะตาถือว่าเนี่ยดวงแข็งอยู่เนาะ จะได้ข่าวอะไรมาเราก็มีสติแก้ไขปัญหาได้แหละ มาดูเรื่องของ โชคลาภไม่เด่นนะคะ สื่อนำโชคคือความฝัน 188 แล้วก็ 16 สีเสริมดวงนะคะ สีขาว ทำบุญเสริมดวงด้วยการถือศีลค่ะ ไม่ปฏิบัติในทุกๆด้านนะ วันนี้ระวังอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ ฟืนไฟในบ้านก็ต้องระวัง นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้วันพฤหัส หนึ่งละสุขภาพของตัวท่านด้วย ความเครียดความดันไมเกรนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนเนี่ย จะทำให้รวนไปทั้งร่างกาย เพราะฉะนั้นพยายามพักผ่อนเยอะๆนะคะ วันพฤหัส นะคะ โดยเฉพาะตัวคุณเองเนี่ยความเครียดความดันไมเกรนตำแหน่งศีรษะ หรือเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเจ็บคอนะเบาสุดเนาะใดๆนะคะ ดูแลคนรักอย่างใกล้ชิดสำหรับบางคู่เนี่ยคนรักเจ็บป่วย บางคู่ทะเลาะกันเนาะเพราะฉะนั้นต้องใจร่มๆนะวันพฤหัสวันนี้แม้แต่เรื่องงานและเรื่องเงินจ้ะ เป็นกำลังใจให้คนวันพฤหัสนะคะ อย่าลืมทำบุญกับสัตว์ใหญ่ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมว หรือทำบุญด้วยการ ทำบุญอะไรก็ได้ที่มันสะเดาะเคราะห์เช่นนะคะทำบุญกับน้ำกับไฟ ทำบุญกับโบสถ์วิหารที่ชำรุดเสียหายหรือเตาเผาศพ แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะจ๊ะช่วงนี้ช่วงวิบากกรรมของคนวันพฤหัสนะ อาจจะไม่กระทบกับคุณแต่คนใกล้ตัวคุณจะได้ กระทบและจะทำให้เราเนี่ย นะคะ ไม่สบายใจไปด้วย โอเคจ้ะขอเป็นกำลังใจให้คนวันพฤหัสกับดวงวันนี้นะจ๊ะ ดวงจรนะ ฟังแล้วก็อย่าเครียดนะจ๊ะ โชคดีจ้ะ